เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ค่ะ ตามเวลาของบ้านเขาค่ะ ก็จะมีการเปิด Training Camp กันแล้วนะคะ
ครับ
เหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง อาทิตย์ค่ะ พวกเราก็จะได้รับชม เอ็น บี เอ กันแล้วค่ะ ชิมลางกันที่ เอ็น บี เอ preseason ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะตารางการแข่งขันเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
เพื่อนๆสามารถเช็คตารางได้ที่ เอ็น บี เอ App ค่ะ หรือสื่อกีฬาออนไลน์ต่างๆค่ะ มีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้างคะมิเน่
สำหรับ Pre-season ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้เนี่ยนะครับ ตามเวลาของบ้านเขาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเวลาของบ้านเราก็บวกไปอีกหนึ่งวันครับ หลักๆแล้วเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยจะแข่งอย่างน้อยนะครับ สอง เกม มากที่สุดคือ สี่ เกม แต่ส่วนมากก็คือ สาม เกม นี่คือโปรแกรมที่ออกมานะครับ คู่ที่น่าสนใจเนี่ยจะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมครับ แอล เอ Lakers ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ แอล เอ Clippers ครับ โอ้โห
โอ้โห
ช่วง สิบโมงเช้านะครับ ห้ามพลาด และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคมครับ สำหรับแฟนๆ Golden State Warriors ก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ห้ามพลาดนะครับ แปดโมงครึ่งเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Denver Nuggets ครับ และการแข่งขัน Pre-season เนี่ยนะครับจะจบวันที่ ยี่สิบธันวาคม
อืม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง ตามเวลาบ้านเรานะครับ ก็จะเบรกให้นักกีฬาได้ทำการพักผ่อนนิดนึงครับ
ค่ะ
ให้ร่างกายเนี่ยมันสดชื่น เตรียมตัวเปิดซีซั่น เปิดฤดูกาลปกติในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ตามเวลาของบ้านเรานะครับ
โอ้โห ดีใจจังเลยค่ะมิเน่บาส
ครับ
เอ็น บี เอ เนี่ยก็กลับมาให้พวกเราได้รับชมกันอย่างรวดเร็วเลยจริงๆอ่ะ
ถูกต้องครับปีปีนี้เนี่ยถือว่าเร็วที่สุด ไวที่สุดครับ ช่วงเบรกของฤดูกาลเนี่ยสั้นที่สุด
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด วันเท่านั้นครับ
แอบสงสารนักกีฬาเหมือนกันนะคะมิเน่
ใช่ครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะรับชม Pre-season เนี่ยครับ ขอแนะนำครับว่าเปิดดูในช่วงต้นเกมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยซูเปอร์สตาร์ต่างๆเนี่ยในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ลงแล้ว หรือว่าเกมเกมนึงเนี่ยอาจจะลงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น
อือฮึ
ดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ เปิดตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ รับชมกันตั้งแต่หัววันเลยครับ
ค่ะย้อนกลับไปในช่วงปิดฤดูกาลกันเนี่ยนะคะ การเซ็นสัญญา free agent เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ ในการสร้างทีมของแต่ละทีมนะคะ ทีนี้ค่ะในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่ากันว่านะคะ มูลค่าของเงินสัญญาที่สะพัดกันอยู่ในตลาด free agent เนี่ยนะคะ มากถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะ
อืมครับ
แต่นี่เนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วนะคะเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ
ว่ากันว่ามากถึง สามพัน ล้านเหรียญเลยค่ะ เพราะว่าในปีนี้ค่ะ รายได้ของ เอ็น บี เอ เนี่ยลดลงนะคะ เพดานเงินไม่ได้เพิ่มอย่างที่คาดนะคะ มาจากผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าค่ะ
ครับ
และก็รวมไปถึง free agent ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้น
อืม
เมื่อพูดถึงการเซ็นสัญญามากมายเนี่ยนะคะ ในฤดูกาลนี้ค่ะ ที่มันปลิวว่อนอยู่ในตลาดกว่าพันล้านเหรียญเนี่ยค่ะ ใช่ว่าทุกๆสัญญานะคะ จะคุ้มค่าคุ้มทุนเสมอไปค่ะ บางสัญญาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ามันแพงค่ะมิเน่แพงกว่าสิ่งที่คู่ควรนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสัญญาฉบับไหนนะคะ ที่มันแพงเกินไปมันมากเกินไปไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ กดไลค์
ช่วยกดซับด้วยนะครับ วันนี้เจ็บปากครับ พูดไม่ค่อยชัดเลยครับ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ และอีกนิดนึงค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยค่ะ jakob poeltl ค่ะ เซนเตอร์ชาวออสเตรียที่ san antonio spurs นะคะ มอบสัญญาให้ สาม ปี ยี่สิบหกจุดสอง ล้านเหรียญค่ะ หรือประมาณ แปดร้อยสิบสอง ล้านบาท
สำหรับ jakob poeltl เนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปี ในอดีตเขาคือ draft อันดับ เก้า ปี สองพันสิบหก มีส่วนสูง เจ็ด ฟุต หนึ่ง หรือ สองร้อยสิบหก เซนติเมตร หากทุกคนจำกันได้นะครับตัว jakob poeltl เนี่ยเขาถูกเทรดมาพร้อมกับเดมาเดโรซานครับในช่วงปิดฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ครับฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ ห้า ของตัวเขา ช่วง สี่ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึง สอง ฤดูกาลที่อยู่กับ spurs เต็มๆเนี่ยนะครับเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เกมเป็นตัวจริง สี่สิบสอง เกมเท่านั้น หรือถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
ทีนี้เรามาดูผลงานของเขากันสักหน่อยนะคะ ในฤดูกาลที่จบไปค่ะ จะได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนค่ะ เขามีค่าเฉลี่ย ห้าจุดหก แต้ม ห้าจุดเจ็ด rebound หนึ่งจุดสี่ บล็อกค่ะ ลงสนามเฉลี่ย สิบเจ็ดจุดเจ็ด นาทีต่อเกม
จากผลงานที่แอดมินตูนพูดเนี่ยครับบทบาทหลักๆของ jakob poeltl เนี่ยก็คือตัวสำรอง
ค่ะ
พวกเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นอะไรบางอย่างที่ san antonio spurs เนี่ยเขามองเห็น
อืม
jakob poeltl ก็เป็นได้ครับแต่ส่วนตัวมองว่าราคาเกือบ เก้า ล้านเหรียญแบบนี้เนี่ยทาง spurs เนี่ยน่าจะหาอะไรที่เด็ดกว่านี้เข้ามาแทนได้ครับแต่ไม่ใช่ว่า jakob poeltl เนี่ยเขาไม่ได้เรื่องนะครับเขาก็เล่นโอเคครับแต่ด้วยผลงานที่แอดมินตูนพูดเนี่ยราคาแบบนี้เนี่ยถือว่าสูงไปนิดนึงครับดังนั้นเนี่ยเมื่อให้สัญญาแบบนี้เนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย spurs เนี่ยต้องใช้งานให้หนักเลยครับแล้วก็ต้องคาดหวังว่าตัวของ jakob poeltl เนี่ยต้องมีบทบาทที่ดีและก็เข้ากับแกนหลักในอนาคตทั้งสามครับนั่นก็คือเดชอนเต้เมเร่
ค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นเดริกไวท์รอนนี่วอลเกอร์เนี่ยสามคนนี้คืออนาคตหลักๆของทีมในอนาคตครับตอนนี้เนี่ย spurs เนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายครับโหมีทั้งผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญาอายุเยอะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างเดมาเดโรซานรูดี้เกหรือจะเป็นลา marcus ออดริชเนี่ยสามคนนี้คือผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญา แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนถ่ายมาสู่ยุคของเดชอนเต้เมเร่เดริกไวท์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยครับเรามารอชมผลงานของ jakob poeltl ครับว่าเขาจะเล่นไข้เข้ากับตัวหลักทั้งสามในอนาคตของทีมได้หรือเปล่าแล้วจะมีผลงานอย่างไรถ้าเกิดไม่ดีจริงๆเนี่ยสัญญาฉบับนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาที่แย่ของ spurs ก็เป็นได้ครับ
ไม่แน่นะคะ ถ้าเกิดมีทีมดันแคนเนี่ยค่ะ คอยโค้ชให้ทุกวันนะคะ แล้วก็มีโค้ชพร้อมเนี่ยคอยเคี่ยวๆหน่อยค่ะ
อืม
ในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยค่ะ เขาอาจจะระเบิดฟอร์มให้พวกเราได้รับชมกันเป็นได้เลยนะคะ
ก็เป็นได้ครับ
ทีนี้ค่ะ เราไปต่อกันที่ผู้เล่นอีกคนนึงค่ะ ที่ก็ถือว่ามีสัญญาที่แพงเกินคาดเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ mason Plumlee ค่ะ ที่เซ็นสัญญากับ Detroit Pistons นะคะ ที่ สาม ปี ยี่สิบห้า ล้านเหรียญหรือกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคนนี้ค่ะ
ในส่วนของ Detroit Pistons เนี่ยนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขามีเป็นทีมหนึ่งนะครับที่มีเพดานเงินมากมายครับถึง สามสิบเจ็ด ล้านเหรียญครับในการล่าผู้เล่น Free Agent หรือว่าหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมเนี่ยนะครับตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่อยู่ท้ายตารางในฝั่งตะวันออกเลยนะครับอยู่ในช่วงกระบวนการสร้างทีมอยู่ซึ่งล่าสุดในช่วงการ draft ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขามีการเทรดมากมายเลยครับและสุดท้ายเนี่ยทีมของพวกเขาก็ได้สิทธิ์ draft ถึงสาม สิบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้กลับมาพูดในเรื่องของ Free Agent ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย Detroit Pistons เนี่ยเขาก็เซ็นสัญญาเอา Free Agent จากทีม Denver Nuggets มาเหมือนกันนะครับ ทีมเดียวกับ mason Plumlee เลยครับ นั่นคือเจเรมี่แกรนต์คนนี้คือสัญญา สาม ปี หกสิบ ล้านเหรียญ แต่ที่ไม่เอามาพูดว่าสัญญาฉบับนี้ของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยไม่ค่อยดีหรอกมันสูงเกินไป เพราะว่าเจเรมี่แกรนต์เนี่ยเขามีผลงานที่ดีครับ เลยขอชมผลงานของเจเรมี่แกรนต์ก่อน
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ mason Plumlee ครับ mason Plumlee ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีครับ
ค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของ mason Plumlee กันซะหน่อยค่ะ ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลงานเป็นอย่างไรบ้าง เขามีค่าเฉลี่ย เจ็ดจุดสอง แต้ม ห้าจุดสอง rebound สองจุดห้า แอสซิสต์ลงสนามเกมเกมหนึ่งเนี่ยค่ะ เฉลี่ย สิบเจ็ด นาทีต่อเกม แต่พอเข้าเพลย์ออฟค่ะ ผลงานของเขาเนี่ยยิ่งแย่หนักเลยนะคะ เหลือเฉลี่ยแค่ สองจุดสี่ แต้มต่อเกม ลงสนามเกมหนึ่งเนี่ยเฉลี่ย สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ จากผลงานที่แอดมินตูนพูดเนี่ย mason Plumlee เนี่ยเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่สามารถยิงนอกได้ เกมหลักๆของ mason Plumlee เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณปากห่วงเนี่ยโซนในโซน สาม วินาทีเนี่ยครับคอย follow rebound ช่วยตีแป้นช่วยเก็บบอลเกมของเขามีเท่านี้ครับจึงค่อนข้างแปลกใจครับว่าโอ้โหทำไม Detroit Pistons ถึงให้เยอะขนาดนี้ ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวเนี่ยน่าจะกัดฟันแล้วก็ต่อสัญญากับคริสเตียนวูดครับไม่ปล่อยให้ไปอยู่กับ Houston Rockets เพราะคริสเตียนวูดเนี่ยกำลังผลงานดีกำลังขาขึ้นเลยไม่น่าปล่อยไปจริงๆครับดังนั้นเนี่ยนะครับเท่าที่ดูผลงานของ mason Plumlee มาโดยตลอดเนี่ย
อือฮึ
พอเขาเข้ามาอยู่กับ Detroit Pistons เนี่ยก็ยังมองไม่ออกจริงครับว่าเขาจะเข้ามาเสริมในจุดไหน จะเข้ามาเน้น rebound หรอจะเข้ามาอะไรคือมันยังดูแล้วไม่ค่อยลงตัวกับ
อืม
Detroit Pistons ครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าสัญญานี้เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ค่อนข้างแย่นิดนึงครับไม่ค่อยลงตัวเลยครับ
อืม ค่ะ นอกจาก mason Plumlee แล้วนะคะสำหรับ Detroit Pistons เนี่ยค่ะ ยังมี Blake Griffin เนี่ยนะคะที่บาดเจ็บอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ
อืม
เราก็ต้องมาติดตามชมกันนะคะ
ครับ
ว่าการที่เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บของเขาแล้วเนี่ยเขาจะสร้างผลงานได้ดีแค่ไหนค่ะ เราไปต่อกันที่คนต่อไปเลยค่ะ ที่สัญญาของเขาเนี่ยแพงอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะเอมิเน่สำหรับทีม
อืม
แอล เอ Clippers ค่ะ นั่นก็คือ Marcus Morris ที่เซ็นสัญญา สี่ ปี หกสิบสี่ ล้านเหรียญค่ะ หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ โอ้โห สำหรับคนนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ตลอดชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ marcus morris เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับ Detroit Pistons เอ่อ Boston Celtics New York Knicks แล้วก็ก่อนที่จะมา แอล เอ Clippers เนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยรักษาบทบาทในการเล่นของตัวเองได้ดีทางบ้านเขาเนี่ยจะเรียกผู้เล่นแบบนี้ว่า role player เขาย้ายมาอยู่กับ แอล เอ Clippers ในช่วงการเทรดกลางฤดูกาลก่อนจะถึงเส้นตายการเทรดเนี่ยแหละครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็รักษาบทบาทของตัวเองได้ดีก้าวเข้ามาเสริมผู้เล่นอย่างคาวายเลเนอร์อย่างพอจอชได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะในเพลย์ออฟเนี่ยถือว่าผลงานของเขาเนี่ยนะครับโดดเด่นกว่ามอนเทรสแฮโรจริงๆครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนครับซึ่งถือว่ามันเป็นอาวุธหลักจริงๆนะครับของตัวเขายิงระดับ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
การยิง สาม คะแนนเนี่ยระดับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ในเพลย์ออฟเนี่ยถือว่ามีค่ามากเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูผลงานของเขาในช่วงเพลย์ออฟกันสักหน่อยค่ะ
ครับ
เขามีค่าเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดแปด แต้ม สี่จุดแปด rebound หนึ่งจุดหก แอสซิสต์ field goal ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามคะแนนอย่างที่แอดมินเอบอกนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือว่าทำได้ดีมากๆ ลูกโทษก็ดีนะคะ ระดับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
สัญญาฉบับนี้นะครับส่วนตัวมองว่ามันเป็นวาสนาของ marcus morris จริงๆครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับกับการเล่นที่เป็นบทบาทเสริมแบบนี้เนี่ยหรือว่า role player อย่างที่บอกเนี่ยนะครับถือว่าได้ค่อนข้างสูงมากๆถ้าสมมุติว่ามอนเทรส
อืม
แฮโรเนี่ยเขายังต่อสัญญาอยู่กับ
ค่ะ
แอล เอ Clippers นะครับสัญญาฉบับนี้ของ marcus morris เนี่ยไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอนครับไม่มีทางเลยครับจริงๆแล้วส่วนตัวมองว่า
นั่นน่ะสิคะ
marcus morris เนี่ยน่าจะอยู่ที่ปีละนะครับเก้าถึงสิบสอง
อืม
ล้านเหรียญเท่านั้นครับแต่สัญญาฉบับนี้เนี่ยมันโดดขึ้นไปถึงปีละสิบหกล้านเหรียญ
อืม
เฉลี่ยปีละสิบหกล้านเหรียญหรือสี่ร้อยเก้าสิบหกล้านบาทเนี่ยถือว่าสูงมากๆดังนั้นต้องมาภาวนาครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยผลงานของ
ค่ะ
marcus morris เนี่ยอย่าแผ่วถ้าเกิดแผ่วขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ้โห แอล เอ Clippers นี่เหนื่อยไอโอกาสที่จะไปลุ้นแชมป์เนี่ยก็ยากการที่จะต้องต่อกรกับ แอล เอ Lakers นี่ก็เหนื่อยโอ้โห
โอ้โห ก็ภาวนาเหมือนกันค่ะมินเอช่วยภาวนานะคะ
ครับ
ให้ผลงานของเขาเนี่ยค่ะ สุดยอดนะคะ เพราะว่าจะได้มาดวลกันแบบว่าจังๆสักทีค่ะเบื่อจริงๆ
ได้
ปล่อยให้รอเกอร์มานานเลยฤดูกาลที่แล้วก็รอเกอร์ทั้งฤดูกาลเลย
ครับ
ทีนี้เราไปต่อกันที่คนต่อไปกันค่ะสำหรับคนนี้นะคะแอดมินเอก็อึ้งค่ะ อึ้งกับมูลค่าสัญญาของเขาค่ะ
จริงครับ
เมื่อเห็นข่าวค่ะ นั่นก็คือ joe harris ที่สัญญาของเขาเนี่ยนะคะ มูลค่า สี่ ปี เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญค่ะ หรือ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทกับทีมเก่าของตัวเขาเองอย่าง Brooklyn Nets เป็นยังไงบ้างคะคนนี้ค่ะ แพงจริงๆ
จริงครับสำหรับ Brooklyn Nets นะครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาสร้างชื่อโดยการเซ็นสัญญาผู้เล่น Free Agent แบบเทพๆเข้ามาเลยครับไม่ว่าจะเป็นเควินดูแรนต์นี่คือ Finals เอ็ม วี พี สอง สมัยหรือจะเป็นการเอา kyrie irving ครับคนนี้ก็ All Star แถมยังเป็นผู้เล่นที่ยิงลูกยิงตัดสินในเกมเจ็ดนะครับที่พาทีมคลิฟแลนด์คาวาเลียของเขาเนี่ยคว้าแชมป์ร่วมกับเลบรอนเจมส์ครับหลังจากที่ตาม
ค่ะ
สามต่อหนึ่ง ลูกยิงลูกนี้นี่คือบาดใจสเตฟเฟนเคอรีจนถึงทุกวันนี้เลยครับทุกคนเนี่ยทราบกันดีว่าในฤดูกาลที่จบไปเนี่ย Brooklyn Nets เนี่ยไม่ใช่ทีมที่จะมีลุ้นแชมป์อะไรเลยเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บต่อเนื่องเควินดูแรนต์นี่ไม่สามารถลงในทั้งฤดูกาล kyrie irving เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันได้แค่ยี่สิบเกมแต่ฤดูกาลนี้ครับทั้งสองคนนี้เนี่ยกลับมาพร้อมแบบเต็มสูบเลยรอลุยล่าแชมป์เนี่ยแต่เขาสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปถึงแชมป์แน่นอนครับเขาต้องการกำลังเสริมต่างๆซึ่งหนึ่งในเป้าหมายหลักของ Brooklyn Nets ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับนั่นคือการเก็บตัว joe harris เอาไว้ทำไม joe harris ถึงมีความสำคัญขนาดนี้ครับเพราะว่า joe harris เนี่ยครับเขายิงสามคะแนนระดับ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตีไปแล้วเนี่ยเขาคืออันดับเจ็ดนะครับวัดจากการไปยิงเปอร์เซ็นต์ละสูงขนาดนี้เนี่ยเขาคืออันดับเจ็ดของ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลที่จบไปนี่คือความสำคัญนี่คือความมีค่าแต่การเสนอสัญญาระดับสี่ปีเจ็ดสิบห้าล้านเหรียญเนี่ยครับตกปีละ สิบแปดจุดเจ็ดห้า ล้านเหรียญเนี่ยแม้จะการันตีสัญญาที่เจ็ดสิบสองล้านเหรียญก็ตามที่เหลือเป็น incentive เป็นโบนัสเนี่ยนะครับส่วนตัวยังไม่รู้นะครับว่ารายละเอียดของโบนัสคืออะไรถ้าเกิดทราบเนี่ยจะเอามารายงานให้เพื่อนๆทุกคนฟังแต่ก็ต้องถือว่าสัญญานี้มันสูงมากจริงครับ
ค่ะทีนี้เรามาชมผลงานของเขากันซะหน่อยนะคะ ว่าที่ผ่านมาค่ะเขามีผลงานอย่างไรบ้าง ถึงได้รับสัญญาสูงขนาดนี้ค่ะเขามีค่าเฉลี่ย สิบสี่จุดห้า แต้ม สี่จุดสาม rebound สองจุดหนึ่ง assist field goal สี่สิ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามคะแนน สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่บินเอบอกค่ะ ถือว่าแม่นมากๆเลยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยค่ะ การันตีความแม่นด้วยการเป็นแชมป์การยิง สาม คะแนนใน เอ็น บี เอ All-Star ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่ะ
คือไม่ใช่ว่า joe harris เนี่ยเขามีผลงานไม่ดีนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าสัญญาฉบับนี้เนี่ยมันสูงเกินคาดมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆย้อนกลับไปดูวิดีโอที่เราสองคนทำเกี่ยวกับงานของ Brooklyn Nets เนี่ยนะครับ ทีแรกเนี่ยยังคิดว่าสัญญาของเขาน่าจะอยู่ที่ สาม ปี สี่สิบ ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้ครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสามจุดสาม ล้านเหรียญต่อปี นี่ยังไม่ได้รวมไปพูดถึงภาษีฟุ่มเฟือยที่ทีมต้องจ่ายเนี่ยนะครับโอ้โหมหาศาลแน่นอนครับสำหรับ
ค่ะ
Brooklyn Nets แต่ถ้าสมมุตินะครับว่า joe harris เนี่ยเขายังรักษามาตรฐานการยิง สาม คะแนนได้แบบนี้เนี่ย Brooklyn Nets เนี่ยน่ากลัวมากๆ โดยเฉพาะที่เขามี เค ดี มี kyrie กลับมาแบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดการยิง สาม คะแนนของ joe harris ตกลงเนี่ยแหละครับ โอ้โห สัญญาฉบับนี้จะกลายเป็นสัญญาที่มันแพงจริงๆครับ
ค่ะนี่ยิ่งแสดงให้เห็นเลยนะคะ ว่าคนที่ยิง สาม คะแนนแม่นๆเนี่ยค่ะ เป็นที่ต้องการใน เอ็น บี เอ ยุคปัจจุบันจริงนะคะ
จริงครับ มากๆ
มูลค่าสัญญาเนี่ยมหาศาลพุ่งปรี๊ดเลยทีเดียวค่ะ
อืม
เรามาปิดท้ายกันที่คนนี้เลยค่ะ ที เอ็ม เอ เนี่ยก็มองว่าสัญญาของเขาเนี่ยค่อนข้างแพงเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือ Gordon Hayward ค่ะ ที่เซ็นสัญญากับ Charlotte Hornets ค่ะ สี่ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญค่ะ หรือ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท สัญญาฉบับนี้ค่ะ เอ็น บี เอ ถือว่าเป็นบุญของ Gordon hayward จริงๆนะคะ
อืมมากๆครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่า Gordon hayward เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆคนหนึ่งของลีกเลยนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปในตอนที่เขาอยู่กับยูทาห์แจ๊สเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาคือ All Star เล่นได้ทุกระยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้ม การยิงระยะกลาง การยิง สาม คะแนนสร้าง play ให้เพื่อน ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีทักษะค่อนข้างครบจริงๆครับ ย้อนกลับไปนะครับในฝั่งตะวันตกเนี่ยโหดาราสตาร์เพียบเลยครับ
อืม
แต่เขาก็ยังติด All Star ได้ นี่คือความสุดยอดของ Gordon hayward และสุดท้ายครับเขาก็มารับ Max Contract กับ Boston Celtics แต่ด้วยความโชคร้ายครับ
อืม
เกมแรกในนามของ Boston Celtics เนี่ยพวกเราสองคนก็อยู่ในสนามครับ
ค่ะ
โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยสนามเนี่ย สองหมื่นกว่าคนนะครับในคลิฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยเงียบกริบเลยครับ เพราะว่าการบาดเจ็บของ Gordon hayward นี่มันน่ากลัวมากๆครับข้อเท้าของเขาเนี่ยหัก
มากค่ะ
หลังจากนั้นก็ต้องทำการฟื้นฟูมาโดยตลอดเนี่ยนะครับพอกลับมาเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามมากมายเลยจากสื่อจากแฟนๆว่าผลงานเขาจะเป็นยังไงเขาจะยังคงสุดยอดเหมือนเดิมไหมระหว่างที่โดนตั้งคำถามเนี่ยก็บาดเจ็บต่อเนื่องครับอย่างล่าสุดเนี่ย
อืม อืม
ก็ข้อเท้าพลิกเกรดสามกลับมาในเพลย์ออฟก็จริงแต่ว่าก็ช่วยงานไม่ได้เต็มที่ซึ่งในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่เขาใส่อยู่ในยูนิฟอร์มของ Boston Celtics เลยแต่ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับตามเนื้อผ้าเลยว่ามันก็ยังไม่คุ้มค่ากับมูลค่าระดับสามสิบล้านเหรียญแบบนี้ครับ
ค่ะทีนี้พวกเรามาดูผลงานของเขากันซะหน่อยค่ะ ที่ เอ็น บี เอ บอกว่าดีที่สุดกับ Boston Celtics เนี่ยมีผลงานอย่างไรบ้าง เขามีค่าเฉลี่ย สิบเจ็ดจุดห้า แต้ม หกจุดเจ็ด rebound สี่จุดหนึ่ง assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน สามสิ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าไม่เจ็บเนี่ยเราเล่นได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยตูนก็ว่าเขาก็เป็นนักกีฬาอีกคนนึงค่ะที่เก่งมากๆเลยนะคะ
มากครับ
ยังไม่พอหล่ออีกต่างหาก
อันนี้เห็นด้วยจริงๆครับทั้งหล่อทั้งเก่งจริงๆครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองมุมกลับเนี่ยนะครับว่ามูลค่า สามสิบ ล้านเหรียญของ gordon hayward เนี่ยนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยค่าตัวเขามากกว่ายานิส อันเทโตคุมโปอีกนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
มากกว่ารูดี้โกแบร์อีกนะครับ
ถึงกับอึ้งเหมือนกันค่ะเออ
มากกว่าจรูฮอลิเดย์อีกโอ้โหคือสามคนที่พูดถึงมานี้เนี่ยถือว่ามีผลงานมีความโดดเด่นมีบทบาทกับทีมที่เขาเคยอยู่ด้วยเนี่ยนะครับอย่างจรูฮอลิเดย์ตอนที่อยู่กับเพลิแกนส์เนี่ย
อืม
ผลงานก็โดดเด่นมีผลกับทีมมากมายเลยครับมากกว่า gordon hayward ที่มีผลกับเซลติกส์อย่างเห็นได้ชัดเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยเขาคาดหวังแล้วก็ภาวนาครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเมื่อมาร่วมเล่นกับราเมโรบอลปุ๊บเนี่ยจะทำให้ทีมเนี่ยไหลลื่นขึ้นมีโอกาสลุ้นไปจนถึงเพลย์ออฟแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่เข้ากันขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเล่นแล้วผลงานของ
เออ
gordon hayward เนี่ยยังคงมีอาการบาดเจ็บต่อเนื่องเข้ามาอีกเนี่ย เหล่านี้เนี่ยสัญญาฉบับนี้เนี่ยนะครับจะกลายเป็นสัญญาที่แบบสร้างความปวดหัวให้กับ
ค่ะ
charlotte hornets ในอนาคตยาวๆได้เลยครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย gordon gordon hayward เนี่ยก็สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วกว่าจะจบสัญญานี่ก็สามสิบสี่ สามสิบห้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับผลงานของเขาเนี่ยต้องต่อสู้กับอายุด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหมันเหนื่อยจริงๆครับ
พวกเราก็ต้องมาคอยลุ้นกันต่อไปนะคะว่าทีม Charlotte Hornets เนี่ยค่ะที่มีเจ้าของทีมเนี่ยค่ะเป็นสุดยอดไอดอลบาสของคนทั่วโลกอย่างไมเคิลจอร์แดนนะคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยค่ะเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะจะสามารถเข้าเพลย์ออฟได้ไหมค่ะติดตามชมกันค่ะและเหล่านี้ค่ะก็คือสัญญาที่ตูนเชื่อว่าแฟนๆบาสเนี่ยค่ะก็มองว่าเป็นสัญญาที่ค่อนข้างแพงจริงแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มกับการลงทุนนะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะมีสัญญาไหนอีกบ้างไหมคะที่เพื่อนๆรู้สึกว่าแบบไม่คุ้มจริงๆค่ะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างนี้เลยนะคะท้ายสุดนี้นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะกดไลค์
ช่วยกดซับให้ด้วยนะครับเผลอไปกัดลิ้นตัวเองครับเจ็บมากเลยครับพูดไม่ค่อยถนัด
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะแล้วก็ฝากแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ เจ็บ